สวัสดีค่ะทุกคนมานะคะมากินน้ำเงี้ยวกันเจ้าถ้วยใหญ่เนอะวันนี้เพิ่มขนาดถ้วยขึ้นมาเจ้าบ่ได้บ่ได้บ่ได้เขาจะมากินกันน้อยกำน้อยโอ้ยกำน้อยกำนี้นะ ส่ำเข้าไปน้ำเงี้ยวมันต้องซ้ำจะอีน่ะเจ้า พริกดองใส่ลงไป โอ้เหมาะสูโอ้ยอย่างมันลนแต่ลนว่านี่ จะนอนกันแล้วใช่ไหมคะเที่ยงคืนนอนกันแล้วแหละบางคนหลับไปแล้วล่ะ ให้เจ้าที่ก่อน เจ้าที่อีกตัวหนึ่งเอา วิกกี้เป็นหมาสายแบวโรซี่เป็นหมาสายแรด นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยมา ตายละเนี่ยจะมีคนมาด่าข้าเหมือนแม่หนูนาก่อนนี่ กินแคบหมูจะแย่งให้มันเสียงดังเสียงดังใครกินแคบหมูแล้วเงียบบอกด้วยนะคะ ถ้าจะไปไหนในป่าข้างนอก อย่าไปซีเรียสค่ะคุณแม่หนูนาค่ะอย่าไปใส่ใจค่ะ แซ่บแบบโพดโพใช่ไหมแบบภาษาอีสาน ภาษาเหนือก็ เสียงอะไรวะมิกกี้ อีสานเสียงภาษาเหนือก็บอกลำแต้ลำว่าเจ้า เดี๋ยวตอนเย็นจะจัดก่อน ตำ แล้วก็รู้ไหมเดี๋ยวกินอันนี้แซ่จะกินอย่างต่อ ทุเรียนค่ะ หอมตึ้งหอมตึ้ง กินตอนสามีไม่อยู่บ้านนี่แหละเดี๋ยวนางกลับมาสงสารนาง อร่อยค่ะลำเจ้าลำหลายเจ้าน้ำเงี้ยวลำแต่คือต้องหาบ้านนะ เลือด วัน น้องนั้นก็ทำส่งมาให้ดูค่ะทำน้ำเงี้ยว ตะกี้ก็มีคนส่งมาใน Facebook อีกอะไรนะวิธีการปอกทุเรียน ทุเรียนค่ะถ้ามันแกะที่นี่มันเป็นแช่แข็งไงคะแล้วมันจะแกะยากเหมือนเนื้อมันไม่ได้สุกเข้าใจไหม มันไม่ได้สีเขียวบ้านเราสีเขียวตัดก็จะง่ายใช่ไหมอันนี้มันแบบว่าแช่แข็งมากี่ปีก็ไม่รู้ พริกดองเหี่ยว เหมาะ เดี๋ยวทำขนมจีนน้ำยาตีนไก่ค่ะ ตีนไก่หลุดด้วยนะ ไม่สวยค่ะ ทุกคนกินอะไรมุมมามอยู่แล้ว ดูตัวดี ช็อกโกแลตชิพค่ะ อร่อยมาก ฝนตกค่ะข้างนอกวันนี้ เมื่อเช้าไปทำดอกไม้ได้นิดนึง เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวมาก่อนมาขนาดนะ เนียนค่ะเนียนค่ะ กินเก่งไหม ต่อไปนะคะ ทุเรียนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยหนีโอ้ยหนีนะวิกิ เกือบลื่นแล้วค่ะ ลูกกินไม่ได้ลูกเดี๋ยวลูกจะร้อนในนะคะ ข้าวก็ต้องหวานใช่ไหมคะ ทุเรียนนะคะ เนื้อมันจะไม่ firm เหมือนบ้านเรานะคะ เม็ดเล็กมากค่ะ เบื้องหลังในการคลายเม็ด สักพูหนึ่ง เม็ดมันเล็กจริงๆค่ะ ดูสิเม็ดนะ ดุดดิวคะแล้วพี่ก็หาได้นะคะหนึ่งลูก อาจจะไม่สดเท่าเมืองไทย โพดโพโพดโพ อร่อยค่ะอร่อย อีกหนึ่งเหรอ ไม่เป็นไรกินเสร็จแล้วก็ไปนอน นอนกลางวัน เพราะช่วงนี้กิน แผ่นแปะฮอร์โมนแบบใหม่ค่ะหมอให้มาแรงมาก ดูนะคะ 1 2 3เราแหกเม็ดแล้วนะ อร่อย หมดก็เถอะเนาะทั้งหมด5อัน เม็ดมัน นี่ค่ะ เก็บไว้ก็สงสารสามีค่ะ นี่สงสารสามีนะคะเนี่ยมันมีกลิ่น คลิปนี้จะนานไหมเนี่ย ฉีกนิดนึง อยากให้อีสองตัวนี้กินนะจะเป็นยังไงมันจะวิ่งไหม พริ้วมาก พลูสุดท้ายค่ะ ข้าวเหนียวกะทิจบ3 นาทีละ8 สักนิด4กว่า 7-8 นาทีแล้วตายแล้วตายแล้ว ทำความสะอาดเสร็จ เกรงใจสามีค่ะจริงๆ เหลือดูกาย